ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เสี่ยโบ๊ทประกาศจัดมวยคู่เดือดเมธีปะทะยอดวันเผด็จเดิมพัน สิบ ล้านบาท ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ เสี่ยโบ๊ทโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงประกาศยืนยันจัดศึกเพชรยินดีระหว่างเมธีอดีตนักแสดงชื่อดังปะทะวันเผด็จอดีตนักมวยชื่อดัง วันที่ สามสิบ ตุลา สองห้าหกห้า สำหรับการชกครั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีนายวิรวิช รุ่งเรืองสิริผลหรือลุงศักดิ์วัย หกสิบสอง ปี เข้าชกนายศรีสุวรรณจรรยาต่อหน้านักข่าวขณะแถลงกรณีการมาร้องเรียนกกสามบกปทเพื่อให้ตรวจสอบโน้ตอุดมแต้พานิชกรณีพูดล้อเลียนหรือพาดพิงรัฐบาลในทอล์กโชว์เดี่ยวไมโครโฟน สิบสาม จากนั้นวันเผด็จอดีตนักมวยไทยที่มีดีกรีเป็นแชมป์ราชดำเนินและลุมพินีได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กท้าชกกับลุงศักดิ์โดยวางเงินเดิมพันสิบล้านทว่าลุงศักดิ์บอกปัดไม่เอาต่อมาเมธีอดีตดาราดังประกาศชัดขอรับคำท้ากับวันเผด็จแทนลุงศักดิ์ล่าสุดเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรัตนวงศ์โปรโมเตอร์มวยชื่อดังแห่งค่ายเพชรยินดีได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศจัดการชกระหว่างเมธีอมรวุฒิกุลอดีตดาราชื่อดังกับนอยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรหรือวันเผด็จสิทธิ์คูหมายอดีตนักมวยไทยดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานโชคโชนโดยโพสต์ว่า confirm กติกามวยสากลเดิมพันกัน สิบ ล้านบาทศึกเพชรยินดีสนามมวยราชดำเนินวันเวลาและรายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งครับ